คุณผู้ชมคะในวันนี้นะคะแคนดี้ขอเอาใจเหล่าบรรดาคนรักไอทีแล้วก็คนที่กำลังจะมองหานะคะว่าเอ๊ะคอมพิวเตอร์ของเรามีปัญหาจะพาไปที่ไหนดี วันนี้ค่ะแคนดี้ก็เลยพามาที่นี่เลย ไอ ที แอท ที นะคะที่ศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ ถ้าเกิดอยากจะรู้แล้วนะคะว่ามีร้านไหนที่น่าสนใจบ้างตามมาเลยค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
คุณผู้ชมคะตอนนี้แคนดี้ก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่อีกหนึ่งร้านแล้วค่ะกับร้านสหสิน Print and Com
ครับผม
ค่ะพี่เจ้าของร้านชื่ออะไรคะ
ผมสมหมายครับ
ค่ะพี่สมหมายค่ะขออนุญาตเรียกพี่หมายนะคะ
สมครับผม ครับผม
พี่หมายคะร้านเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้ว Print and Com แน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะร้านเรามีบริการยังไงบ้างคะพี่
ก็มีครบวงจรเลยนะครับก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับที่มาตรวจซ่อมเช็คหรือว่าประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็มีส่วนของปรินเตอร์เองที่มีติดแท้งเติมหมึกอะไรเงี้ยแล้วก็มีส่วนของโน้ตบุ๊กที่เอามาซ่อมกันดูด้วยครับ
อืม ค่ะ อืมก็คือจะมีหลักหลักๆก็จะเป็นซ่อม
หลักๆก็จะเป็นงานซ่อมซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีงานขายที่ประกอบคอมแล้วก็ส่วนปรินเตอร์ครับ
อืมก็คือว่านอกจากซ่อมแล้วเนี่ยก็รับประกอบคอมด้วย
ครับ
ค่ะแล้วจำหน่ายหมึกปริ้นด้วยหรือเปล่าคะแคนดี้เห็นมี
อ๋อจำหน่ายด้วยก็มีหมึกปริ้นเวลาเติมหมึกเติมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเวลาเขาไปใช้ก็หมดก็เอามาซื้อหมึกเติมได้นะครับ
อืมค่ะแล้วร้านของพี่หมายนี่เปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะพี่
ก็ปกติที่นี่เปิดมาสักห้าหกปีได้บ้างครับผมก็เปิดมาพร้อมกับที่เนี่ยครับ
อ๋อคือเปิดมาเริ่มมาพร้อมกับร้านเลย
ครับ ก็คือที่นี่เขาเขาเปิดกิจการนี่ก็ทำมานี้เรื่อยๆก็มาด้วยกันนะครับผม
ค่ะ แต่ว่าอยู่มาถึง ห้าหก ปีแคนดี้อยากจะรู้ว่าอะไรถึงทำให้พี่หมายเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะทำร้านที่นี่ต่อ
อ๋อที่นี่ก็น่าจะเป็นทำเลที่ดีนะครับเพราะว่าที่นี่มีทั้งตลาดที่ติดกันอยู่ตลาดสดส่วนอ่าตลาดกลางตรงนี้แล้วก็มีเดอะมอลล์มีตะวันนาคือมันต่อเนื่องกันอยู่มีน้อมจิตมีอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนี้เป็นน่าจะเป็นศูนย์บริการที่แบบว่าครบวงจรได้ว่าครับผมมีคนตรงนี้ก็เป็นมีเอ่อท่ารถอะไรตรงเนี้ย
อืม ตลาดกลางข้างหลัง อืม ครบวงจรจริงๆค่ะ
ที่มีมาเอ่อคนได้ไปสัญจรไปได้หลายสายเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นการที่
ค่ะ
น่าจะสะดวกครับในการจับจ่ายใช้สอยตรงเนี้ยครับ
ค่ะคือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับตรงนี้เป็นแหล่งที่ถือว่าคมนาคมสะดวกรวมไปถึงเกี่ยวกับเป็นโซนที่ถือว่าคนทุกคนเนี่ยจะต้องมาเที่ยวมาพักผ่อนมาอะไรสะดวกต่อการเปิดร้านแล้วก็
ครับใช่ ครับ ครับใช่ครับ ใช่
คุณลูกค้าเนี่ยก็จะมาใช้บริการร้านเราใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะแล้วส่วนมากนี่ที่ปัญหาที่มาบ่อยที่สุดในร้านเราคืออะไร
ก็จะจะมีงานซ่อมซะส่วนใหญ่เปิดเครื่องเปิดไม่ติดบ้างอะไรบ้างก็มาลงโปรแกรมบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็มีโน้ตบุ๊กก็จะส่วนใหญ่ก็เปิดไม่ติดส่วนใหญ่มีอาการเสียทั้งนั้นนะครับก็มีมาบริการแล้วก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
ปรินเตอร์ก็มาติดแท้งมาอะไรเพิ่มเติมนะครับผม
ค่ะ ก็คือจะเป็นหลักๆปัญหาหลักๆเลยก็สามารถมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ที่นี่และสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่พี่แนะนำหน่อยค่ะว่าอยู่ที่โซนไหนชั้นอะไร
ครับผม ครับ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับ อยู่ชั้นสาม นะครับฟลอร์สามนี้ก็มีขึ้นลิฟต์มานะครับ ด้านหลังก็จะขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทางซ้ายมือเลี้ยวออกมาเลย ก็จะเจอร้านสหสินปริ้นแอนด์คอมอยู่นะครับ ก็จะเป็นโซนส่วนโซนหลังนะครับ ส่วนหน้าก็จะมีบันไดเลื่อนมีอะไรนะครับ
ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะแคนดี้ก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ร้าน Hardware Center ค่ะที่ศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ Center แห่งนี้นะคะกับเจ้าของร้านทางด้านซ้ายมือของแคนดี้พี่ทอมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ทอมคะเป็นเจ้าของร้าน
ครับเป็นเจ้าของร้านเองเลยครับ
ใช่ไหมคะ นี่เจ้าของร้านมาคุยเองเลยนะพี่ทอมคะอันนี้ร้านของเราเนี่ยเปิดมานานหรือยังคะพี่
อืม เปิดหน้าได้ประมาณสามปีแล้วครับสามสามถึงสี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
นานแล้วฮะค่อนข้างนาน
แล้วลูกค้ามีเข้ามาเยอะไหมพี่
ลูกค้ามีเข้ามาเยอะไหมเยอะครับก็มีลูกค้าเข้ามาแบบต่อเนื่องเรื่อยๆ เรา take care ดี
ค่ะ นี่
อืม
แอบคุยนิดนึงว่าเรา take care ดีนะคะพี่ทอมคะร้านเราเนี่ยสิ่งที่เรา take care ลูกค้าเนี่ยมีบริการด้านอะไรบ้างคะพี่
ก็ตอนนี้เราซ่อมซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมโน้ตบุ๊กเอ่อเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยเรา maintenance ทุกอย่างเราซ่อมตรงจุดให้ลูกค้าเลยให้มีความมั่นใจ
อืม
ราคาเราไม่แพง
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเลยซ่อมตรงจุด
ซ่อมตรงจุดคือบางคนเหมือนมาซ่อมแล้วผิดจุดก็ต้องมาใหม่สมมุติว่าไปที่อื่นมาก็มาที่นี่ได้
อ่า ใช่ประมาณนั้น ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้แสดงว่าสามารถแก้ได้ทุกปัญหาเลยหรือเปล่า
ร้อยแปดพันเก้าปัญหาซ่อมได้หมดแก้ได้ทุกปัญหาครับ
ค่ะ ขอให้บอกพี่ทอม
ได้
ค่ะ
จัดไป
จัดไปแล้วนอกเหนือจากการซ่อมนะคะพี่มีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่เราดูแลนอกเหนือจากคอมพิวเตอร์
<laughs> เอ่อก็มีบริการหลังการขายก็คือถ้ามีลูกค้ามีปัญหาโทรติดต่อสอบถามเราได้เราแก้ปัญหาเบื้องต้นทางโทรศัพท์ก่อนได้เลย
อืม ค่ะคือไม่จำเป็นว่าต้องมาซ่อมที่ร้านโทรมาถามพี่ทอมก็ได้
ใช่ ใช่ครับ
บริการหลังการขายดีเยี่ยม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอย่างนี้เปิดมาถึงสามปีรู้สึกประทับใจอะไรกับที่ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ค่ะ
เอ่อ ผมคิดว่าที่ห้างนี้ค่อนข้างเอ่อหมายถึงว่าพนักงานเอาใจใส่ลูกค้าร้านค้าที่เป็นที่เป็นที่เป็นร้านค้าเนี่ยฮะ จะใส่ใจดีที่จอดรถ
ค่ะ
กว้างเยอะ
อืม
แล้วก็ใกล้กับแหล่งชุมชนมีทางผ่านของรถ ที่เราจะขึ้นรถเวลาเราจะกลับบ้านเป็นทำเล
มีทำเล อืม
เป็นทำเลที่ดีครับเป็นทำเลที่ดี
ค่ะ เป็นทำเลที่ดีแล้วก็ตัวเจ้าของร้านเองเนี่ยก็สะดวกด้วยใช่ไหมคะพี่ทอม
สะดวกครับ
และอย่างนี้ถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องคอมพิวเตอร์อยู่อยากจะมาซ่อมร้านพี่ทอมเนี่ยสามารถมาที่ไหนคะร้านตั้งอยู่ตรงไหนชั้นอะไรแนะนำหน่อยค่ะพี่
ชื่อร้าน Hardware Center ครับศูนย์ แฮปปี้แลนด์ Center นะครับชั้นชั้นสามห้องสามศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
อยู่บริเวณโซนตรงกลาง ของห้างมาได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีบริการครับ
ค่ะบริการเต็มที่ใจดีเป็นกันเองใช่ไหมคะพี่ทอม
ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทอมนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแคนดี้ก็อยู่ที่ร้านคอมซ่าค่ะกับเจ้าของร้านสุดหล่อนะคะนั่นก็คือพี่รันนั่นเองค่ะพี่รันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพี่รันคะร้านนี่ป้ายบอกอยู่เลยว่าซ่อมคอมทุกอาการ
ครับผม ที่ร้านก็ซ่อมคอมทุกอาการทั้ง พี ซี โน้ตบุ๊ก และก็ในส่วนของ ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ก็จะติดตั้งในส่วนของ
ค่ะ
Windows ที่ถูกตามลิขสิทธิ์ของ Windows เอ็กซ์
ลิขสิทธิ์
พี Windows เจ็ด ในส่วนของซ่อมของฮาร์ดแวร์ก็จะมีส่วนซ่อมของเมนบอร์ด แล้วก็ซ่อมเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆซึ่งเป็นฮาร์ดดิสก์ซึ่งเป็นส่วนของแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์
ก็คือว่าทุกอาการจริงๆนะคะแต่พี่รันคะแค่นี้อยากจะรู้ว่าส่วนมากคนที่เขาเอาคอมมาซ่อมเนี่ยปัญหาที่เขาเจอเยอะหรือว่าลูกค้าที่มาแบบว่าเป็นซ่อมกับเราเยอะๆเนี่ยปัญหาอะไรจะเจอเยอะที่สุดอะพี่
อ่าครับ ครับผม ปัญหาที่เจอเยอะที่สุดของในส่วนของร้านคอมซ่านะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับ
ค่ะ
ที่เราใช้กับการสื่อสารทั้งหมด ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อายุการใช้งานของอุปกรณ์มีความเสื่อมลงตามสภาพ
อืม
แล้วก็จะได้นำเข้ามาซ่อมที่ร้านนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เลยจะเน้นเรื่องอะไหล่หรือเปล่าพี่ในการเปลี่ยนเนาะ
ใช่ครับผมใช่เปลี่ยนอะไรซ่อมอะไรซะส่วนใหญ่เป็น
ค่ะแล้วลูกค้าเยอะไหมคะพี่แต่ละวัน
ลูกค้าก็ อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ราย
ต่อวัน
ครับผมส่วนใหญ่ผมจะมีลูกค้าประจำ
อืม
ในละแวกของลาดพร้าวในในละแวกของรามคำแหงเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะ
ไกลสุดก็ในช่วงอยู่สุขุมวิทเข้ามาบ้าง
โอ้ขนาดอยู่ถึงสุขุมวิทยังมาไกลถึงบางกะปิเลยเหรอพี่
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ครับผมใช่ครับใช่
ค่ะแสดงว่าเหมือนแบบว่าเขาอาจจะซ่อมของเราเรารู้สึกว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเขาได้รับการแนะนำมา
โอเค ปากต่อปาก
ใช่ครับ
เป็นเหมือนเพื่อนมาซ่อมคอมร้านพี่แล้วก็แนะนำเพื่อนที่เขามีปัญหาเหมือนกันมา
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะ แล้วพี่คิดว่าจุดเด่นของร้านเราคืออะไรคะพี่
อ่าของผมส่วนใหญ่แล้วงานซ่อมรวดเร็ว แล้วก็
อืม
หลังจากการซ่อมแล้วผมจะมีอ่าการรับประกันให้ทุกชิ้นงาน
อืมถ้าเกิดว่าซ่อมไปแล้วมีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถโทรมาปรึกษาได้
ได้อยู่แล้วผมผมผมให้เบอร์ติดต่อลูกค้ามีอีเมลมี Facebook ของทางร้านอยู่มีเว็บไซต์ของทางร้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้ตลอดเวลาเลย
ได้ตลอดเวลาแต่น่าจะเป็นช่วง เวลาทำงานมากกว่า
อืมเวลาแบบเพราะว่าถ้าตอนเย็นอะไรก็คือเลิกงานหลังปิดห้างก็ไม่ได้คุยกันเนาะ
ครับผม ใช่ ใช่แล้วครับใช่แล้วครับผม
ค่ะพี่รันคะแล้วแคนดี้อยากจะถามว่าเปิดที่นี่มากี่ปีแล้ว
เปิดร้านร้านคอมซ่าที่นี่อ่าระยะเวลาประมาณหกปีครับ
หกปีเลย
ครับผม
ถือว่านานเหมือนกันนะคะแล้วอยู่มาถึงหกปีนี้เรารู้สึกว่าประทับใจอะไรกับที่ศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์
ใช่ อ่าที่นี่เป็นทางทางผ่านหรือจุดศูนย์รวมของ วัยรุ่น
อืม
ติดติดกับเดอะมอลล์ติดกับห้างเดอะมอลล์ติดกับตะวันนา
ค่ะ
ซึ่งอ่าการเดินทางเข้ามาที่นี่สะดวกครับ
ค่ะ
ก็ก็เลยแบบว่าจะเป็น จุดที่ลูกค้าเข้ามา
ค่ะเหมือนทำเลเป็นทำเลด
ใช่ทำเลดีใช่ทำเลดีแล้วก็
ี ค่ะ
อาจจะมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอ่าทางห้างก็จะได้มีโปรโมชั่นมาตลอด
อ๋อก็คือมีโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเปิดร้านค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดร้านค้าเสื้อผ้าหรือว่าไอทีนี่อยากให้พี่รันช่วยแนะนำหน่อย
ชวนชวนลูกค้ามานะครับให้มา อาจจะเป็นผู้เช่าหรือว่าต่อไปก็อาจจะมีลูกค้าฐานลูกค้ามาเดินบ้าง
ก็ชวนให้มาที่นี่
น่าจะเป็นแหล่งทำเลทองที่ผู้เช่าหรือผู้อาจะมาค้าขายอะไรก็น่าจะโอเคอยู่
ค่ะ
อาจจะดีขึ้นในอนาคตนะ
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นทำเลที่น่าสนใจนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะเปิดร้านใหม่ก็ขอให้แวะมาที่นี่
ครับผม ลองมาศึกษาดูก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะแล้วถามเผื่อสำหรับคนที่ต้องการมาซ่อมคอมที่ร้านที่ร้านร้านอยู่ชั้นไหนโซนไหนยังไงแนะนำหน่อยพี่
ครับ ครับผม ได้ครับผมอ่าร้านคอมซ่าอยู่โซนโซนด้านหน้านะครับข้ามสะพานเชื่อมจากน้อมจิตมาแล้วก็ อยู่ห้องสามศูนย์ห้าหก
อืมสามศูนย์ห้าหกข้างหน้าก็จะมีป้ายซ่อมคอมทุกอาการอย่างนี้อยู่
ครับ ครับผม ใช่ครับจำชื่อร้านง่ายๆร้านคอมซ่าครับ
คอมซ่าชื่อร้านจำง่ายมากเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้ต้อง
<laughs> ขึ้นต้นด้วยคำว่าคอม
อ่าขึ้นด้วยคอมแล้วตามด้วยคำว่าซ่า
<laughs> มีซ่อมคอมแน่นอน ครับผม
ค่ะแสดงว่าเราเจ้าของร้านซ่าไหมพี่
ครับผม อ่าอ่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับร้านคอมซ่าค่ะแล้วก็ขอบคุณพี่รันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับผม สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเคนนี่ก็อยู่กับผู้จัดการฝ่ายขายค่ะศูนย์การค้า แฮปปี้แลนด์ เซ็นเตอร์ นะคะกับพี่เต้คุณอธิพัฒน์เสนีวงศ์ณอยุธยาค่ะพี่เต้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้พูดคุยนะคะถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของเสื้อผ้าแฟชั่นไปหลากหลายครั้งแล้วครั้งนี้เคนนี่จะมาถามถึงโซนไอทีบ้างว่าตอนนี้แบบมีความคืบหน้ามีร้านค้ายังไงบ้างคะพี่
ครับ อืม ในส่วนของ ไอ ที ของเรานะครับก็คือเอ่อร้านค้าของเราเนี่ยจะเด่นในเรื่องของศูนย์ซ่อม
อืม
ศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีในส่วนของปรินเตอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ โน้ตบุ๊กอุปกรณ์ accessory ต่างๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยเรามีครบหมดเลยก็คือต้องบอกทางคุณผู้ชมว่าถ้ามาที่
ค่ะ ค่ะ
Happyland Center ชั้นสามโซน ไอ ที at ทรี เนี่ย จะหาเลือกซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยได้ครบหมดเลยครับ อยากได้อะไรเนี่ยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์
อืม
accessory ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์ไอทีที่อยู่ในเมือง เพราะปกติแล้วแคนดี้จะเห็นแต่ชานเมืองหน่อยแต่ว่าที่เนี่ยถือว่าอยู่ในใจกลางเมือง
ใช่ครับ
แต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ขึ้นไปถึงชั้นสามเพราะว่าจะมาช้อปปิ้งอันนี้ก็คือคุณผู้ชมจะได้ทราบไว้ว่าเรามีศูนย์ที่ซ่อมเกี่ยวกับบริการคอม
ครับ
แล้วทางมือถือมีไหมคะพี่
เอ่อมือถือมีครับผมก็คือมีทั้งมือถือแล้วก็เอ่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ
อืม แล้วศูนย์ซ่อมมือถือมีด้วยไหมคะ
ศูนย์ซ่อมมีครับมี
ค่ะ ก็คือจะเน้นนะคะในเรื่องของศูนย์ซ่อมในเรื่องของคอมพิวเตอร์
ใช่
โน้ตบุ๊กต่างๆ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเนี่ยสามารถมาได้เลย
ได้เลยครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ค่ะพี่เต้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่สนใจอยากจะมาเปิดร้านไอทีบ้าง หรือว่ากำลังหาทำเลที่จะเปิดร้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรืออะไรอยู่อันนี้พี่เต้มีแนะนำยังไงคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจประกอบกิจการในส่วนของร้านค้า ไอ ที นะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซ่อมนะครับขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก accessory ต่างๆนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษดีๆก็คือเอ่อสัญญา หนึ่ง ปีนะครับฟรีค่าเช่า หนึ่ง เดือน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนลดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง เดือน
เอ๊ะเดี๋ยวพี่เต้หนูงงอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนฟรีสองเดือน
ครับ ใช่เหมือนฟรีสองเดือนครับ
อ๋อ ค่ะอันนี้ก็คือสำหรับโซนไอทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ทีนี้ถามพี่เต้นิดนึงว่าเมื่อสักครู่นี้แคนดี้ได้ไปเดินดูนะ แล้วแบบทางพ่อค้าแม่ค้าไอทีทั้งหลายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างประทับใจที่เนี่ย แคนดี้ก็เลยอยากจะรู้ว่าพี่เต้เนี่ยมีวิธีการดูแลลูกค้าที่เขามาเปิดร้านกับเรายังไงบ้างอะคะ
ได้ครับ ในส่วนของร้านค้าที่อยู่กับเรามานานนะครับก็คืออย่างร้าน ไอ ที เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยตั้งแต่ศูนย์เปิดเลยนะครับก็ประมาณสักห้าปีนะครับในส่วนของเอ่อในการในการอันดับแรกที่เราต้องดูแลร้านค้าเนี่ยเราเราจะดูแลเหมือนครอบครัวเอ่อร้านค้าติดปัญหาอะไรมีให้อะไรให้ทางศูนย์ช่วยเนี่ยเราก็จะลงไปแก้ไขในส่วนของสิ่งที่เขาติดหรือหรือปัญหาที่เขาเจอนะครับก็คือเราเราเราคุยกับเขาเนี่ยในลักษณะเหมือนครอบครัวมันก็เลยทำให้ในการบริหารหรือในการคุยกับทางลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 คือสามารถปรึกษาได้พูดคุยได้
ครับ
สอบถามในเรื่องราวของการลงทุนได้ว่าแบบว่าแบ่งจ่ายได้ด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับผมในส่วนของเอ่อถ้าสมมติทางร้านค้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการติดปัญหาต่างๆนะครับในเรื่องของค่าเช่าเนี่ยก็มาคุยกับเราได้นะครับว่ามีเราจะมีการแก้ไขอะไรยังไงคือร้านค้าเสนออะไรมาเนี่ยเราสามารถที่จะแบบยืดหยุ่นได้นะครับก็เลยทำให้ร้านค้าเนี่ยอยู่กับเรานาน
ค่ะ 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 รวมไปถึงเหมือนกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่พี่เต้ได้แนะนำไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ก็เหมือนกับว่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวแคนดี้เอง และหลายๆเพื่อนๆแคนดี้เองที่สนใจอยากจะมาเปิดร้าน นักลงทุนใหม่เนาะธุรกิจแบบมือใหม่
ครับ
แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะลงทุนตรงนี้แล้วลดความเสี่ยง
ใช่ครับ ครับถ้าถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ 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 นะครับต่อหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะวันนี้นะคะแคนดี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต้นะคะ ที่มาให้ข้อมูลกับแคนดี้ในเรื่องราวเกี่ยวกับศูนย์ไอทีแห่งนี้นั่นเองค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ